วันนี้มาแนะนำสถานที่นะครับ ตรงบริเวณลานกลางเต็นท์เนินนางพญา ก็จะมี เจดีย์กลางน้ำ ซึ่งอยู่บริเวณหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ก็จะมาแนะนำให้ทุกคน แวะไปเที่ยวกันดูครับ ว่าจะสวยไหมนะ ลองดู
ที่เจดีย์ กลางน้ำครับ ซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆกับ ลานกลางเต็นท์เนินนางพญา อันนี้ก็พี่ดำกับพี่ต้นครับ อืม สองท่านครับผม แก๊งคนมีอันจะกินครับ เราสามคน ดูหุ่นเขาดูหุ่นไว้ มันมันจะอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงนะ อ่าเจดีย์กลางน้ำครับนะ เจดีย์ก็อยู่ขาวๆนั่นนะครับ อยู่ในหมู่บ้านของชาวประมงอันนี้เป็นสะพานเรือ ไอ้สะพานปลาที่เขาจะเอาของทะเลขึ้นตอนเช้าๆครับผม อันนี้พี่ต๋อง พี่ต๋องรีเบล อันนี้พี่ฟูแล้วครับ สุดยอดพี่ฟูครับ อืม
เราเปิดถ่ายไลฟ์สดเหรอ
อ่าพี่วิดีโอ
โอเค ปิดหน้าปิดตานักรบ
นักรบพี่ เขาได้ไม่รู้ บรรยากาศดีนะครับแต่ถ้าจะมาให้ ให้เหมาะสมผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นซึ่งพระอาทิตย์จะตก แล้วก็จะสวย แดดจะไม่ไม่แรง น่าจะเหมาะ อันนี้เรามากับกลุ่มกาแฟเย็นครับ น้องๆกลุ่มกาแฟเย็น พามาเที่ยว ก็ดูนะครับ น้ำใสอยู่น้ำใสอยู่ อืม เหมาะดีครับ นี่ครับกลุ่มกาแฟเย็นครับ ผมได้กินกาแฟแล้วผมก็ถือว่ามากลุ่มนี้คุ้มแล้ว ครับผม
เกลืองเกลืองหลายทริปหลายทริปแล้วพี่ต่อบอกหลายทริปแล้ว
สวัสดีครับท่านประธานกลุ่ม
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ท่านท่านประธานกลุ่มครับผมท่านประธานกลุ่มครับ
มานั่งถ่ายรูปก่อนสามคน
อืม
เออสามคน
โอ้เดี๋ยวเอาเอาเอาไปลงในกลุ่มเลยอ่ะเขาไม่ได้กินอ่ะอืม
นี่คือมันกลับมาจานเต็มที่เลยใช่ไหม
กลับอาจารย์เต็มที่เลยว่ากาแฟเย็นไม่มีกาแฟกิน อันนี้จำได้ไหมครับ โกป่าลูนแว้นๆของเราอืม
สู้ตายสู้ตาย
สู้ตายสู้ตายสู้ตลอดทุกงาน
เอาขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งถ่ายให้ที
ทริปนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับ ผมคิดว่าที่นี่มันสวยดีอ่ะ ไงขอบคุณ มิตรภาพดีๆจากน้องๆกลุ่มกาแฟเย็นทุกท่านครับ และเราคงมีโอกาสได้ร่วมทริปกันอีกครั้ง สวัสดีครับ